สวัสดีครับบริษัท a p p l e ิลมึงใช้อะไรคิดพ่อแม่พี่น้องชาวไทยบริษัท a p p l e ิปเปพิ่งมาอุจรภาพใส่หน้าชาวไทยทุกๆคนคลิปวิดีโอที่ a p p l e ิออกมาเมื่อสองสามวันก่อนนะครับเปรียบเสมือน a p p l e ิอุจรภาพใส่หน้าของชาวไทยแล้วพออุจละเสร็จแล้วหันกลับไปให้ชาวไทยซื้อ iPhone บอกว่า ไม่ใช่อุชระนะเป็นไอติมกินซะผมดูคลิปนี้แล้วแล้วโมโหจริงๆควรจะตอบสนองยังไงเดี๋ยวคราวหน้าที่ต้องเข้าส่วมนำ iPhone นั้นแทนที่จะใช้กระดาษทิชชู่๋โอโทษนะคนไทยไม่ได้ด้อยพัฒนาไม่ได้ใช้กระดาษทิชชู่มาเปื้อนทวารคนไทยใช้ใส่น้ำนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับสักครั้งหนึ่งคราวหน้าที่ต้องเข้าซ่วมแทนที่จะใช้ใส่น้ําใช้ไอโฟนนั้นเองเรามาเช็ด ทวานนะครับใช้ iPhone ให้เป็นประโยชน์อย่างที่ควรครับผมเห็นว่ามีคนไทยบางคนที่บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรขอแค่แบบพูดเล่นมันเป็นโจ๊กมันไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ต้องซีเรียสมากซีเรียสครับดูประเทศไทยพัฒนาขนาดไหนยกตัวอย่างนิวยอร์กเคยไปไหมครับ โอ้โหล้าหลังมากนะครับสกปรกก็สกปกรกระบบรถไฟมันพอๆกับร้อยปีที่ผ่านมาแต่ทุกวันนี้มีคนในประเทศสหรัฐกับประเทศตะวันตกหลายประเทศที่ยังคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนานะครับสำหรับคนไทยที่ดูคลิปนี้แล้วแล้วไม่โมโหนะครับก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ งอาจจะเข้าใจภาษาอังกฤษไม่พอหรือเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมที่เขาถ่ายทอดไม่พอหรือไม่รักชาตินะครับเพราะว่าดูยังไงคลิปนี้มันดูถูกอย่างแรงนะครับมันเหยียดประเทศไทยทําให้เมืองไทยดูแย่มากฉะนั้นในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษาอังกฤษนะครับเหมือนที่เราทํากับคลิปลิซ่าเมื่อ2ส,สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมจะดูแต่ละฉากของคลิปนี้นะครับแล้วบอกว่าในสายตาของฝรั่งมันจะทำให้ฝรั่งมาดูเมืองไทยแบบไหนบ้างดูสิครับมี Soft Power อย่างลิซ่าที่ถูกเหยียดมานานแล้วเรื่องความเป็นไทยเรื่องสีผิวนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถออกคลิปล็อกสตารได้ที่ว่าผมไม่สนใจสีผิวก็เป็นสีนี้แหละก็ภูมิใจ นี่คือซอฟต์พาวเนะครับแต่สิ่งที่บริษัท Apple บริษัทสหรัฐทำต่อประเทศไทยในคลิปของ Apple นะครับมันจะเลือสิ่งดีๆที่คนไทยทำมา20-30ปีที่ผ่านมาสร้างประเทศชาติให้เป็นผู้นำในภูมิภาคเอเชีย Make a โอเคลองดูนะครับ อันนี้คือ Board Room เป็นสำนักง,งานใหญ่ของบริษัทสหรัฐเป็นบริษัทใดที่ผลิตอะไรสักอย่างคิดว่าน่าจะเป็นบริษัทที่ผลิตคิติี้ลิเตอร์นะครับต้องสังเกตสีสันที่ใช้ในสหรัฐมันดูดีมันดูสวยมันดูหรูนี่คือภาพพจน์ของสหรัฐนะครับ Good แล้วพนักงานคนนี้นะครับเขาถูกเจ้าไหนสั่งว่าเขาก็ต้อง ไปหาสักแห่งหนึ่งนะครับพวกรังเราแพ็กเกจใหม่ของผลิตภัณฑ์ของเขาเนื่องจากว่าเขาผลิตในสหรัฐไม่ได้ต้องหาที่ถูกๆข้อควรไปที่ไหนนะครับที่จะหาอะไรถูกๆแล้วก็ค่าแรงงานต่ำอลองดูนะครับดูสีสันมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ดูเครื่องบินนะครับแทนที่จะเป็นสีสวยๆนะครับมันก็เริ่มออกเหลืองๆมันจะเหมือนพวกหนังที่เราเคยดูในยุค70นะครับประมาณ40-50ปีก่อนนะครับก็จะเป็นภาพทำนองนี้นะครับก็ลองดูมันจะแย่กว่านี้อีก or should I say สวัสดี or should I say สวัสดีนี่ผู้หญิงกำลังพยายามให้ดูว่าจริงๆใช้ Apple หรือเครื่องของ Apple เรียนภาษาได้นะแต่โทษนะที่ใช้ Apple มาเรียนสวัสดีแสดงว่าการใช้เครื่อง Apple ในการเรียนภาษาไทยมันแย่มากเนื่องจากว่าเขาออกเสียงไม่ถูกเลย I didn't sleep at all I've just been learning the l a n g u I haven't slept a week I haven't slept at all นอนไม่หลับเลยเขาทำให้ดูว่าพอไปประเทศไทยมันจะเหนื่อยมากมันแย่มากมันไกลามากทีนี้เขากำลังตั้งฉากหลักว่า กำลังไปที่ไกลแล้วด,<ส>ด้วยพ <feasible> ัฒนาเขามีแอป,ปอยู่บน iPad กกำลังเรียนภาษาไทยแต่มันเขียนว่า I love cats Do you? แล้ดูซีภ<ส>าษาไทยมันเขียนว่าฉันรักแมวใช่ไหมซ<ส>ึ่งภาษาไทยมันแปลไม่ถูกอยู่แล้วท้านี่คือการแปลของ Apple มันห่วยแตกมากกก็คลิปนี้ชื่อว่า โอโ out of office ไม่ได้อยู่ใน Office ซึ่งเป็นคมเปนของ Apple อยากจะให้เห็นว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องอยู่ในออฟฟิศใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเข้า Office ถึงอยู่อีกขั้วหนึ่งของโลกก็ Apple ยังสามารถเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างได้อ่านี่คือสนามบปนอะไรนะครับดอนเมือง แทนที่จะดูสวรรณภูมินะครับเขาเลือกดอนเมืองเนื่องจากว่าเป็นภาพโพจน์ที่ทุกคนนึกถึงในยุค70-60-70ประมาณนั้นนะครับเราดูสีออกเหลืองเหลืองแล้วก็ดูคนกำลังเหียดกันอย่างว่าปาทูนะครับก็นี่คือภาพโพจน์แย่ๆของประเทศไทยแรกพบที่เขามาเจอ prototype Play me <laughs> Next Cha รังทีสวัสดีหญิงแกรังทิสวัสดีหญิงแกคิดว่านนี้อาจจะเป็นมุกฝรัง่งเราเห็นว่าจริงๆเหมือนเป็นช่วงเช้าแต่เขาพูดราตรีสวัสดิ์หญิงแกซึ่งเป็นมุกของฝรัง่งนึกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ตลกผมก็ตัด <Nope. S 2> บางอย่างนะครับแต่เขาบอกว่าทําไมถึงอยากจะมาเยี่ยมเมืองไทยเขาบอกว่าต้องหาผู้ผลิต กรองผู้ผลิตแพ็กเกจใหม่เขาก็เลยกระทับตราเข้าเมืองน้ำิยเลย This is s อลองดูเขากำลังรอรับกระเป๋าที่สนามบินพอสองคนเขาได้กระเป๋าแล้วแต่ลุงคนนี้กระเป๋ายังมาไม่ถึงแล้ว oh, สุดท้าย <kidding> กระเป๋า มาไม่ถึงก้อนนี้จะให้เห็นว่าไปเมืองไทยก็ของต้องหายแน่ๆเลย David I'm happy Well I'm not happy I'm tired and I'm sweaty and my bag isn't here No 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 My nickname is happy ฉากนี้มันน่าสนใจจำหนังเรื่อง Hangover ได้ไหมครับก็มีคนเอเชียคนนั้นเขาจะพยายามให้คนนี้ดูคล้ายๆกันแต่เป็นคนไทยเขาบอกว่า I'm happy แล้วอันนี้คือมุกของ จริงๆเป็นไม่ได้เป็นมุกของคนไทยเป็นมุกฝรั่งเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขาเชื่อแฮปปี้ I'm happy เพราะว่าลุงฝรั่งเขาคิดว่า Happy Day ได้ไงของผมหายเราคุณ Happy ไม่ใช่ชื่อผม Happy นะครับ Don't worry about your luggage I'll find it easy e s q u e e z y But I have nothing to wear Relax Go see my cousin He w l l hook you up ทีนี้คนไทยชื่อแฮปปี้แต่จริงๆเห็นชื่อชัดเจนอยู่ที่ป้ายชื่อ ไม่แน่ใจเป็นชื่อจริงหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าคนนี้ชื่อแฮปปี้จะทำเหมือนตัวตลกในเรื่อง Hangover นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะหาให้เขาใช้มุกนี้ Easy Squeezy ซึ่งเป็นมุกที่เขาใช้ไปเรื่อยๆแต่คำว่า Easy Squeezy มันทะลึ่งไปนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเรานึกถึง Easy Squeezy ปกติมีสำนวนว่า Easy Peasy Easy Peasy เป็นสิ่งที่เด็กๆเวลาพูดภาษาอังกฤษเป็นเจ้าของภาษาเขาบอกว่า it's easy easy peasy แต่ทีนี้เขาบอกว่า easy s q u e e z y แล้วมันจะมีโทนแบบหลาม,มก easy squeezey อาจจะ squeeze อะไรก็ไม่ทราบนะครับลองดูคนที่ดูว่าเขาชอบบีบอะไรแต่ easy squeezey มันไม่ถูกต้องมันให้เห็นว่าจริงๆคนไทยคนนี้ภาษาอังกฤษมันแย่มากแล้วสำนวนก็ไม่ถูกแทนที่จะ easy pc มัน easy squeezey ซึ่งมันทะลึ่งแล้วไม่มีจอของภาษาอังกฤษใช้คำนี้ Easy Squeezy have wear Relax see But cousin I did e I nothing to Go my cousin. อะ r e x g x s uh, o s my my u s u s i n เราแลเขามีนำบัดนะครับของญาติซึ่งญาติมีร้านผลิตเสื้อผ้านะครับหรือขายเสื้อผ้าอะ uh, ไปหายญาติก็เขาให้เห็นว่าไปเมืองไทยนะมีพวกสแกมเมอร์เยอะขนาดคนที่กำลังจะค้นหาของหายอาจจะอ้างเองว่าเฮ้ยอาจไม่หายจริงก็ได้แต่ไม่เป็นไรไปซื้อเสื้อผ้าใหม่จากญาติผม ก็เป็นสแกมนี้เองนะครับมาเมืองไทยก็ต้องโดนสแกมถ้าของหายอาจจะหายไม่จริงก็ได้อาจจะเป็นสแกมเมอร์กำลังอยากให้เราไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านญาติ He'll hook you and maybe you can get something daughter's maybe get nice you for your up and can เราก็บอกว่าแล้วพอซื้อเสื้อผ้าของตัวเองอาจจะหาเสื้อให้ลูกสาวสองคนนี้ไม่ได้เป็นลูกสาวนะครับเป็นพี่น้องที่ทำงานร่วมกัน Be beside อลองมาดูฉากนี้ซึ่งต่อจิตใต้สำนึกของฝรั่งที่อยู่ประเทศตะวันตกมันน่าสนใจมากถ้านึกถึงอินเดียหลายคนก็จะนึกถึงความสกรปรกวุ่นวายเสียงดังแล้วดอกไม้เป็นพลมาลายสีส้มอย่างนี้ซึ่งถามหน่อยถ้าขึ้นรถ แท็กซี่หรืออะไรก็แม้แต่ในไทยเขาไม่ได้ใช้พวงมาลัยแบบนี้นะครับเขาจะใช้แบบด้านหลังเนี่ยครับสีขาวแต่น้อยมากที่จะเจอแบบนี้อันนี้คือภาพโพสของอินเดียแต่ว่าในสายตาของฝรั่งเอเชียก็คือเอเชียอินเดียไทยพอๆกันซึ่งลองดูต่อไปเขาจะพยายามประดับหลายๆฉากโดยใช้ พงมาลัยสีสม้มซึ่งมันไม่เหมือนที่เราจะเจอในประเทศไทยเหมือนอินเดียมากกว่าแต่ว่าสำหรับฝรั่งเวลาอยากจะเชื่อมโยงความหมายของสกปกวุ่นวายแก่ด้อยพัฒนาเขาจะมีภาพแบบนี้ในสายตาของฝรั่งเขาถือว่าเป็นแท็กซี่แต่ยังไงเขาก็ประดับอย่างนี้เลยเขาเขาอยากจะถ่ายทอดภาพแบบนี้ซึ่งมันตรงกันข้ามกับภาพหลูห ของสัรัฐที่เราเห็นสวยๆเก๋ๆมันสตาร์สุดๆแบบนี้มันกลับกันเลยมันพลิกกันเลยแต่จริงๆถ้ามองแบบนี้ผมจะไม่คิดว่าอยู่ในประเทศไทยเหมือนอินเดียมากกว่าไปไหนครับอ่าไปไหนครับแล้วเห็นว่าเหมือนเป็นกระเทยมหาหันไปซึ่งเป็นสเตอริโอไทป์เป็นคลีเช่อีกอย่างหนึ่งที่คนต่างชาติหลายคนมีกับประเทศไทย โปรดพาเราไปที่รีสอร์ทซันไรพาราไดซ์เ่าเขาจะหัวเราะแคกแคกแคอย่างนี้เลยแสดงว่าเขารู้ว่าโรงแรมแห่งนี้มันแย่มากโอเคกัอ่าลองดูผมก็เช็คดูนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นโรงแรมจริงไม่ได้เป็นที่พักหรือฮอสเทลจริงเขาประดิษฐ์ขึ้นมาอาจจะใช้ฉาก CGI ก็ได้แต่ ที่เราเห็นในนี้มันไม่จริงแต่ว่าเขาทำแบบนี้เพื่อที่จะให้มันดูแย่ถึงแย่ที่สุดสกรปรกก็สกรปรกแย่ก็แย่เลยดูหมิ่นไหมมินครับอลองดู welcome to paradise นะครับแล้วฉากพวกนี้จริงๆเขาประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ให้มันซีดให้มันดูแย่มากซึ่งเราเห็นว่าเขาตั้งใจที่จะให้กรุงเทพดูเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาที่แย่ที่สุดนะครับ I'm sure it's nicer inside. I'm sure it's nicer inside. ก็น่าจะสวยกว่านี้อยู่ข้างใน Brian, here's the room. Ew, you guys are sharing a room? Not exactly. อ่าลองดูห้องนะครับจริงๆมันน่าเกียดมากมันจะดูเหมือนคุกมากกว่าลองดูเขาก็มีสีน่าเกียดมันสกรปรกก็สกรปรกมืดก็มืด,มดแล้วเขาบอกว่าไม่มีแอร์ยุงเยอะโดนยุงกัด เ oh, ขาอ,อยากจะอ้วกเขารู้สึกเอียนอยากจะอ้วกอยากอาเจียน <Nice. S 1> มีเครื่องแอร์ไหมมีห้องน้ำไหมเหมือนประเทศไทยมันด้วยพัฒนาจริงๆ Come on, แล้วดูมีที่นอนของคนอื่นด้วยไม่มีห้องจริงคนไทยห้องไม่มีเขาก็ต้องรูดม่านแทนที่จะเป็นห้องแยกกัน เราเขาเจอคนนี้เขาเรียกว่าเป็นฮิปปี้ล้วเหมือนกับว่าเขาเมายากําลังซักเสื้อผ้าอยู่อ่างน้ำในห้องน้ำเขาต้องแชร์ห้องน้ำร่วมกัน right, this actual hotel แล้วคนนี้บอกว่าไม่เป็นไรผมช่วยได้จากสหรัฐเดี๋ยวจะใช้เครื่องของ Apple มาหาโรงแรมจริงไม่ได้เป็น h o สเทลที่กำลังพักกันอยู่ The Executive Hotel ซึ่งเป็นโรงแรมอีกแห่งหนึ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเขาอยากจะให้ดูว่าอันนี้คือโรงแรมที่หรูในประเทศไทยแต่จริงๆถ้าดูแล้วมันไม่หรูนะครับเหมือนโรงแรมจาก50ปีก่อนแต่เขาอยากจะถ่ายทอดภาพว่าถ้าไปเที่ยวเมืองไทยนะพักโรงแรมหรูก็จะเป็นประมาณเนี้ Brian this place is perfect Brian this place is perfect ผู้หญิงคนนี้ มองโลกสีชมพูก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันสวยๆเขาคิดว่าอันนี้สวยที่สุดแล้วแ <in> I need get some clothes. ล้วคนนี้กระเป๋ายังไม่เจอก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ อลองดูอันนี้คือข้างล่างของฮอสเทลเราในสายตาของฝรั่งมันดูแท็กี้มากมันดูเหมือนไม่มีคุณภาพเลยถ้าเทียบกับภาพที่เราเห็นตอนฉากแรกของสหรัฐอันนี้คือตรองกันข้ามเลยนี่คือประเทศไทยครับกำลัง right, right. ใช้โทรศัพท์มาแปลเมนูอาหาร คนนี้เขาออกไปซื้อของก็ไปซื้อเสื้อผ้าก็ใส่แบบนี้อยากจะตลกผมเข้าใจเขาอยากจะมีมมกอยากจะให้มันดูสนุกตลกแต่จริงๆแบบนี้มันทําให้เมืองไทยมันดูแย่จริงๆเหมือนกําลังบอกว่าคนไทยเขาก็แต่งตัวแบบนี้เลยก็ผมจะเสื้เอเสื้อผ้าแบบนี้ใส่จะได้เหมือนพวกโลเคอลเหมือนคนไทยไม่มีรสนิยมไม่มีเทสเขาจะใส่แทกี้แทกีทก้แบบนี้เลย I'm excited i tomorrow. super Let's s about get the check and then r t and a g h อ่าทีนี้ลองดูแทนที่จะมีแท็กซี่หรือรถสวยๆจริงๆ Grab ของเราก็สามารถนั่งเบนก็ได้แต่ไม่ใช่นะครับไม่รู้เขาใช้แอปอะไรแต่สุดท้ายเขานั่งรถคันนี้ถามหน่อยคนไทยครั้งล่าสุดที่เราเห็นรถที่เป็นหน้าตาแบบนี้เมื่อไหร่กี่สิบปีที่ผ่านมา มันไม่ค่อยจะมีแต่เขาต้องอุตส่าห์ตั้งใจหารถแบบนี้ที่จะให้เห็นว่าประเทศไทยด้อยพัฒนา for? ดูสิครับทุกอย่างยังออกเหลืองๆเหนื่อยๆไปเมืองไทยมันไม่สนุกนะมันสกปรกก็สกปรกเก่าก็เก่าชัแพแล้วผู้หญิงคนนี้ที่เรียนภาษาไทยจากแอปอยู่บนไอโฟนเขา คิดว่า I am a goat ฉันเป็นแพะและเขาบอกว่าฉันเป็นเพซึ่งไม่รู้แต่นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าใช้ iPhone ในการเรียนภาษาไทยมันจะแย่มากอย่าใช้ iPhone หรือ iPad ซะฉันเป็นแพฉันเป็นแพรคิดว่าเขาอยากจะบอกว่าฉันเป็นแพะเราสุดท้ายเขาําเร็จจนได้ ankind เขาด้วยไซบูย่าในไทยคำว่าบุย่าภาษาอังกฤษจริงๆชาวสหรัฐเขาใช้เม ok ok, ah ื t t ่อเขาสำเร็จแล้วเขาจะบอกบูยาหมายควาว่าสำเร็จแล้วผู้หญิงคนนี้ที่เป็นบรมอาจารย์ภาษาไทยเนื่องจากว่าเขารู้ภาษาไทยหมดเพราะว่าเขาใช้แอป iPhone แล้ว next s ฉากนี้น่าสนใจมากถ้าเป็นฝรั่งนะครับเขาคิดว่าผู้ชายยิ่งเป็นผู้ชายที่หน้าตาเหมือนลุงๆแบบนี้ถ้าอยู่บ้านของเขาเองไม่มีทางที่ผู้หญิงหรือใครจะมองเขาแต่ว่าพอมาเมืองไทยเขากลายเป็นคนที่หลอ่อ handsome ก็อันนี้จิตใต้สำนึกกำลังถท่ยทอดภาพแบบนี้ให้เห็นว่าพวกแบบ middle age man ลุงแกๆ่ๆมาเมืองไทยเขาจะหล่อมากนะ คนสารลัดตกใจก็ดูสนุกมากนะมาเมืองไทยอยู่โรงแรมหรูมันสนุกแต่จริงๆมันไม่สนุกเลยแล้วไม่สวยเลยก็ถ้าเป็นทททคงโมโหมากทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีสวยๆหรูๆในประเทศไทยแต่เขาก็มังไทยทอดภาพว่ามาเมืองไทยนี่ถือว่าหรูที่สุดแล้วนะครับ แล้วถ้าเราสังเกตทุกอย่างที่เขาทำมันแบบคิดมากมันเป็นสิ่งที่ด้อยคุณภาพแต่น่ารักนะนี่คือภาพพจน์ที่กำลังไถ่ายทอดของประเทศไทย <Okay. S 2> เหมือนกับว่าดูสิ คนไทยน่ารักนะรัศิยมก็ไม่มีพัฒนาก็ไม่แต่มันก็น่ารักนะอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งให้เห็นว่าถึงคนนี้พราขาหักเขาก็เดินทางไม่ได้แต่เขาสามารถมีส่วนร่วมกับกลุ่มนี้ถึงแม้ว่าเขายังอยู่สหรัฐอยู่มันหกโมงเช้า ที่เมืองไทยอาจจะประมาณ6กโมงเย็นหรือ3ามทุ่มแล้วแต่คนที่อยู่เมืองไหนแต่ถ้าใช้เครื่องของ Apple เหมือนกับว่าเขาสามารถพาร์ตี้เวลาเดียวกันได้ถึงแม้ว่าอยู่อีกขั้วหนึ่งของโลกอ่าอันนี้เป็นแตรของรถยนต์จากประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมาลึกๆเวลาฟังเสียงนี้สำหรับฝรั่งเขาจะคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา แต่รถยนต์ก็ยังเหมือนรถจากร้อยปีที่ผ่านมาอลองดูอันนี้คือบุฟเฟอ่อาหารเช้านะครับถามหน่อยเคยเจอบุฟเฟ่แบบนี้ในไทยไหมเขาตั้งใจให้มันดูแย่มาก b บรอัน a v e you c ร l l e d t h ร other f a c ไ o r ใช่ Yeah, t h e ั all ม a i d no ่ x c e p t ก n e But น t s i แต่มัน g It's ในไร่ยงมันห่างไปส เขาบอกว่าโรงงานแรกปฏิเสธงานเขาก็ต้องไปหาอยู่ที่อื่นที่ระยองมันไกลมากไม่อยากจะต้องไประยองคนนี้อยากจะกลับบ้านเขารู้สึกแย่มากที่มาเมืองไทย <Yeah. S 1> เขาบอกว่ามาเมืองไทยแบบนี้ในคราวนี้ไม่ได้เที่ยวนะเรารู้สึกแย่มากเข d บอกนี่ย <do> ขาบอกว่าเขาพอแล้วก็เบื่อสุดๆแล้วเขามาเมืองไทยเขานอนไม่หลับเป็นสองวันเพราะอะไรเพราะอยู่เมืองไทยมันไม่สบายนอนไม่หลับเลยห้องอาจจะแย่เลยเขาเต็มทนแล้วสุดขีดอยากกลับบ้านเขาบอกว่าเขาหากางเกงในที่ใส่ได้ไม่เจอ กำลังอวดว่าเขาเป็นฝรั่งของเขาใหญ่แล้วถ้าหากางเกงในของคนไทยมันจะเล็กไปเขาต้องหาของใหญ่ที่เขาจะใส่ได้สบาย gonna sit here and eat left แลองดูคนนี้ที่กระเป๋าหายนะครับเขาเจอกระเป๋าแล้วแต่ดูวิธีการแต่งตัวเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขามีญาติที่ผลิตเสื้อผ้า ลึกๆคิดว่าคุณชื่อแฮปปี้นี้กำลังทำอะไรก็ได้ที่จะสแกมฝรั่งให้ได้ told ตลอดทางจากกรุงเทพไประยองลองดูสิครับว่าประเทศไทยที่สวยงามเป็นแบบไหน <Polish. S 1> มันเขียนว่า executive hotel เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อที่จะดูแย่ๆเก่าๆอันนี้ไม่ได้เป็นโรงแรมจริง Come มันอยู่แม่น้ำเจ้าคายอวกอยู่เพราะว่ามันไม่สบายแล้วต้องอุ้มเด็กด้วยนี่ให้มันดูตลกว่ามาเมืองไทยขนาดนั่งระบบสาธารณะมันจะอึดอัดมากเลยมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องอุ้มเด็กของชาวบ้าน รถเมยนี่คือรถเมยของไทยนะครับถ้าต้องใช้ระบบสาธารณะก็จะมีอย่างนี้เลยซึ่งในจิตใต้สำนึกของฝรั่งเรานึกถึงภาพที่เคยเห็นของอินเดียหรือปากีสถานเวลามีคนนั่งเป็นฝูงเลยเป็นร้อยคนถึงเขาเอาของไปวางบนรถทัวร์หรือรถเมย์เก่าๆแล้วก็นั่งอยู่ข้างบนด้วยซ้ำซึ่งมันไม่มีในเมืองไทย แต่เขาสร้างภาพแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นภาพที่ติดใจฝรั่งเวลานึกถึงประเทศที่ด้อยพัฒนาตอนนี้เขานั่งรถไฟถามหน่อยจะมีรถไฟประดับแบบนี้ที่ไหนเดฟตกรถไฟก็ไปเมืองไทยก็อาจจะตกรถไฟด้วยซ้ำ But did find แล้วเขาบอกว่าเขาไม่สามารถจองแท็กซี่ได้แต่ไม่เป็นไรเขาสามารถจองคันนี้ได้ดูตลกไหมอาจจะคิดว่าตลกแต่มันไม่ตลกเพราะว่าคิดดูถ้าเป็นชาวต่างชาติที่คิดในแง่ลบต่อไทยอยู่แล้วเขาคิดว่ามันไม่ปลอดภัยสกปรกก็สกปรกแย่ก็แย่แล้วอยู่ดีๆกำลังพิจารณาว่าจะไปเที่ยวไทยไหม เฮ้ย hey, ถ้าต้องนั่งแท็กซี่แบบนี้ไม่ไปนี่แหละทำไมถึงหนังเรื่องนี้มันไร้ายแรงจริงๆ done. Oh. ล้วเขากลัวมากอ o โทจูอีซี่สควีซี่เอ๊ซี่สคว e ซี e ใช่มุกนี้อีกแล้วมันมุกที่น่าเบื่อมาก Please. ask for much สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาก็พูดผิดอีกแล้วก็เลิกใช้ Apple ซะถ้าอยากจะเรียนภาษาไทย What from better bag? You've heard of us? No. Brian called me. It'll <will> be <อ> ready by Friday. What's t for I love you? เขาเป็นไงอะเขาเป็นอเมริกันพี่ I think she likes me. ก็ I think she likes me. อันนี้คือมุกข,ของฝรั่งเวลาลุงแก่ๆมาเมืองไทยแล้วพอไปเที่ยวบาร์ผู้หญิงเขาจะคิดว่าเฮ้ยคิดว่าผู้หญิงคนนี้ชอบคุณนะ จริงๆเขาเป็นผู้หญิงไข่ตัวหมดเลยอันนี้จิตใต้สำนึกฝรั่งเขาคิดอะไรเวลาเล่นมุกนี้มันไม่ได้เป็นมุกที่น่ารักมันเป็นมุกที่เหยยดคนไทยเราหาว่าผู้หญิงไทยเป็นโสเพณีเราอยู่ดีๆฝรั่งเขาเริ่มมาใช้สำนวนที่ไม่ถูกต้องแล้วเนื่องจากว่าเขาอยู่เมืองไทยเราคนไทยใช้ภาษาอังกฤษผิด Gonna break อลองดูสถานีรถไฟถามหน่อยเวลาขึ้นรถไฟมันจะหน้าตายอย่างนี้ไหมเวลาขึ้น BTS มันจะดูแบบนี้ไหมจริงๆถ้าไปนิวยอร์กอาจจะดูแบบนี้แต่เมืองไทยมันไม่ใช่ครับเหมือนกับว่าเขาตั้งใจหาที่ดูแย่ที่สุดเพื่อที่จะถ่ายฉากนี้ oh, no. อ่าแอปเปิ้ล ดูรูปภาพอาคิดีลิเตอร์คิดีลิเตอร์เป็นใสที่แมวฉี่นะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราดูเขาเหนื่อยมากเหมือนเขานั่งเครื่องบินการบินไทยแต่เขาจะปรับสีให้มันเหลือง <Nobody. S 1> อแดดกก็ร้นมา นี่คือฮิปปี้ที่อยู่ในโฮสเทลตอนแรกๆกำลังสักทุงเท้าอยู่ในอ่างน้ำในห้องน้ำเราเหมือนเขา,มาเมายาด้วยนี่ไปเมืองไทยสุดท้ายอาจจะต้องเจอคนแบบนี้ oh no, แล้วมาเมืองไทยเขากิกนแม่งมุมจริงๆกินแบบนี้ที่ขมนมากกว่ามัง้ง แล้วอันนี้อีกอย่างหนึ่งเหมือนมาเมืองไทยต้องท้องเสียเราเหมือนกับว่าเขากำลังจะไปร้านขายยาไม่แน่ใจผมไม่ได้ยินเสียงแต่เหมือนกับว่าเขาไม่สบายเลยอาจจะท้องเสียก็กำลังหายากินแอปเปิลพอดูคลิปนี้แล้วผมเห็นว่ามันแย่จริงๆเราอย่างที่พูดตอนเปิดคลิปนะครับถ้าเป็นคนไทยแล้ว พอดูคลิปนี้ไม่รู้สึกแย่ผมไม่รู้จะพูดอะไรอาจจะเข้าใจไม่พอเพียงเรื่องทางวัฒนธรรมกับภาษาหรืออาจจะไม่รักชาติก็ได้ช่วยแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้เขาเห็นว่าจริงๆฝร,รั่งเขามองประเทศเราแบบนี้ทำยังไงให้มันไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนามากนะครับเราดูหลายอย่างในเมืองไทยมันดีกว่าของประเทศในยุโรปสหรัฐ ออสเตรเลียนะครับจริงๆอยู่ที่นี่ดีสบายไม่ได้ด้อยพัฒนามันตรงกันข้ามเลยนะครับมันทันสมัยมากจนเทคโนโลยีบางอย่างที่เราใช้ที่นี่เขาไม่ได้ใช้ที่ออสเตรเลียหรือสหรัฐเลย เดี๋ยวต่อไปผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษให้ชาวต่างชาติเข้าใจว่าจริงๆทำคลิปแบบนี้มันทุเลศแค่ไหนลึกๆในใจผมไม่อยากจะให้ Apple ได้กำไรได้ประโยชน์จากคลิปที่สร้างภาพพจน์ของประเทศไทยที่แย่มากแบบนี้ถ้ายัางไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดไปเลยครับจะได้ช่วยอัลกอริทึมในการเผยแพร่สิ่งดีๆที่เรากาลังสร้างขึ้นมาผมอยากจะสร้างภาพพจน์ของประเทศไทยที่ดีต่อ สายตาของทั่วโลกนะครับแล้วการกดติดตามมันจะช่วยนะครับผมเจนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ